ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับนะเดินทางมาถึงผมแล้วครับนี่คือ ของแรงนะชั่วโมงนี้นี่คือ พระสมเด็จ 9 รอบ Series 2หลายท่านน่าจะจำรุ่นแรกได้นะครับเปิดจองเพียงแค่ เต็มที่ผมว่าไม่เกิน5ชั่วโมงยอดจองเต็มหมดเลยนี่คือ Series 2ตอนนี้เขาเปิดกันรุ่นละ500บาทในกลุ่มหลวงปู่คีบเข้าไปดูได้เลย นะครับผมเปิดที่รุ่นละ350บาทตอนนี้ไม่ทราบว่า เหลือถึง20รุ่นหรือเปล่านะต้องเช็คเสียก่อนนะครับนะนี่คือพระสมเด็จ9รอบ รุ่น2หรือ Series 2ครับ1ลังมี2พิมพ์นะมีพิมพ์ใหญ่วัดระฆังและพิมพ์เกตชโยนะอันนี้คือแถมยกลังมาดูกันโอ้โห นี่คือพิมพ์ใหญ่ฮะ ตอกแจกครับเลข236ครับดูฮะลูกค้า อย่างสวยครับดูฮะ ตอกเลขตอกโค้ดชัดเจนแล้วพระสวยมากท่านดูฮะ ให้ท่านดูใกล้ๆนะ สวยมากนะ ดูงานซะก่อนนะโอ้โห นี่นะของดีก็แบบนี้แหละฮะอ่ะขออนุญาต เก็บเข้าลังเลยนะครับสวยมากลูกค้า นี่ของดีนะครับอ่ะอีกหนึ่งองค์นะครับ อันนี้จะเป็นนี่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เช่นกันครับนี่ สวยมากนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะตัดลังเลยแล้วกันนะวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่พูดเยอะครับอ่ะมาครับทุกท่าน ชมพร้อมกันครับขณะนี้เวลาเกือบบ่ายโมงแล้วนะฮะนะผมอาจจะ เกรงว่าจะส่งของไม่ทันก็เดี๋ยวรีบสักนิดนึงอันนี้คือใบรายการ ได้ลุ้นหลายรายการเหมือนกันนะครับนี่ใบรายการนะฮะ ขออนุญาตเก็บก่อนอันนี้คือ กล่องขาวๆนี้นะคิดว่าเป็นแถมยกลังครับ น่าจะเป็นแถมยกลังครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ กล่องขาวๆนี่ เป็นแถมยกลังนะครับ แถมยกลังน่าจะมีแค่4องค์นะฮะ พอดูแล้วกล่องขาวมีแค่4องค์ครับอ่ะแถมยกลังครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันครับ รายการที่1ครับแถมยกลังองค์นี้หนักๆครับ เป็นโอ้โหเป็นสมเด็จเหรียญหล่อครับนะ สมเด็จหล่อครับผม สมเด็จวัดระฆังหล่อครับแถมยกลัง หล่อเนื้อชนวนเนื้อทองเหลืองชนวนพิมพ์ใหญ่ฝังเพชรด้วยฮะ เนี่ยนั่นน่ะเนี่ยมาดู นี่โอ้ยหลังแบบครับ ตอกพิเศษหลังแบบสมเด็จนะลูกค้าดูนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนี่นะ ตอกพิเศษหลังแบบสมเด็จฮะดู โอ้โหอย่างสวยฮะดู สวยมากเลยนะสมเด็จหล่อ อ่ะท่านไหนอยากได้เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาต เก็บสักครู่นะครับอ่ะว่ากันไปนะครับองค์ถัดไปครับรายการที่2โอ้ย ท่านไหนพลาดรายการนี้ก็โอ้โหดูฮะ ดูเนื้อซะก่อนฮะท่านดูครับท่านดูเนื้อซะก่อนเนี่ย โอ้ยสวยมากอันนี้ตะกรุดทองคำแน่ๆเลยนะเดี๋ยวดูใบรายการก่อนเนี่ยมาตรฐานเห็นไหม เนื้อลาย masterpiece สีเขียวน้ำเงินกำไลคู่ นะตะกรุด 3K ฝังหัวโคดนะ นี่นะ โอ้นะครับ พิมพ์ใหญ่ครับสวยมากเห็นนะ โอ้โหลูกค้าดูฮะ อย่างสวยครับอ้าวมาครับ รายการถัดไปครับรายการที่3ครับผม โอ้ยพิมพ์เกตชโยฮะ อันนี้สวยมากลูกค้าดู โอ้โหพิมพ์เกตชโยฮะ อันนี้เลยที่ผมรอคอยเลยเกตชโยครับ เนื้อลาย masterpiece สีแดงน้ำเงินกำไรคู่ฮะกำไรเงินคู่ตะกรุดทอง3ดอกครับนี่ นะโอ้โห องค์นี้ผมนะผมเก็บได้ไหมนะ ไปเลี่ยมเลยดีกว่าขึ้นคอดีกว่านะนี่ มาดูครับองค์ถัดไปครับโอ้ย นะเกตชัยโยครับหน้ากากเงินนะ ดูครับ เกตชัยโยหน้ากากเงินเดี๋ยวดูบินสักครู่นะ ลาย masterpiece ครับหน้ากากเงินตะกรุดเงินคู่ฝังโคดหัวนโมนะนี่ โอ้โหลูกค้าดูอีกที สวยไหมถามใจเธอดูนะจ๊ะนี่ นะครับอ่ะโอเคนะครับรายการลุ้นอยู่ในลังนี้นะทุกท่านมาลุ้นพร้อมกันครับนะลุ้นละ350 บาทส่งฟรีท่านไหนรับ3ลุ้น 1,000 บาทจัดส่งฟรีนะครับพร้อมส่งวันนี้เลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าเหลือถึง20ลุ้นหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเพื่อความชัวร์นะครับส่งเสร็จถึงจะรู้ว่าเหลือเท่าไหร่อย่างไรขออนุญาตทำการ คระเนื้อเลยนะครับเพื่อความชัดเจนในการเช่าหาวัตถุมงคลนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ท่านชมเป็นตัวอย่างนะสัก3ลุ้นแล้วกันนะสำหรับรายการลุ้นนะครับให้ท่านดูว่าในลังนั้นนะพระสวยขนาดไหน ไม่ใช่ตูมตามขี้โม้หรือเปล่านะพระสวยจริงหรือเปล่านะครับผมการันตีว่า สวยแน่นอนนะฮะนะครับท่านรอจังหวะได้เลยครับตอนนี้ราคากำลังขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับหลวงปู่คีบนะ พระดีครับอายุ108 ปีวาระ9รอบนี่เป็นพระสมเด็จในวาระ9รอบรุ่นที่2นะสร้างน้อย80ลังนะครับ หรือ 8,000 องค์เท่านั้นนะครับ ครับพระเท่านี้พอเดี๋ยวพระเสียหายนะครับอ่ะโอเคขออนุญาตตัดนะแกะซีลให้ท่านชมสัก3รุ่น แป๊บหนึ่งนะ มีคนโทรเข้า ปิดเสียงก่อน สัก3รุ่นครับแกะอุ้ยนี่ เนื้อว่านยาจินดามณีครับ มาดู ว่านยาจินดามณีเห็นไหม โรยผงตะไบทองโรยพลอยเสก ในลังมี2องค์ครับนะ ผมโชคดีจัดเลยผงยาจินดามณีฮะ ท่านดูงานซะก่อนดูความสวยฮะ ไร้ที่ติจริงๆฮะอ่ะโอเคขออนุญาตเก็บก่อนสักครู่ครับ เดี๋ยวผมมาส่องความสวยให้ชมแล้วก็แจ้งราคาอีกทีนะครับมาดูองค์นี้ครับ โอ้โห นะเป็นเกศชโยอีกแล้วครับ เนื้อว่านทองอุไรเหลืองครับตะกรุด 3K เพชรหน้าทั่งในหนึ่งลังมีแค่หนึ่งองค์ครับโอ้โห องค์นี้ ท่านดูฮะ ตะกรุด 3K ครับสวยมากเลยนะครับอ่ะ ให้ท่านดูความสวยอ่ะอีกสักองค์ครับ องค์ด้านหน้าท่านเลย นี่นะครับ โอ้โห งานกระดูกช้างแกะครับสมเด็จกระดูกช้างแกะครับเนี่ย ประกบไม้พยุงแกะสองหน้าฝังตะกรุดทองคำหนึ่งดอกในหนึ่งหลังสร้างหนึ่งองค์ครับโอ้โห เอามาให้ดูครับ นี่ rare item ครับนะภาษาอังกฤษเรียก rare item โอ้โห นะครับนะตะกรุดทองคำต่อโค้ดรวยนะครับได้ทั้งเกศชโย และสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ในองค์เดียวกันครับนะเขาเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวนกสองตัวนะ ภาษาอังกฤษเรียก two in one นะนี่ โอ้โหองค์นี้ผมต้องเลี่ยมขึ้นคอแล้วผมว่าเนี่ยหันหน้าหันหลังได้หมดเลยครับทั้งพิมพ์ใหญ่ทั้งเกศชโยอยู่ด้วยกันครับสุดจริงอะดูครับนี่ดูฮะเห็นนะ โอ้โหองค์นี้แหละสุดแล้วสุดจริงๆองค์นี้สุดเลยนะไม่มีสุดกว่านี้แล้วผมบอกได้เลยครับเนี่ยเอารายการที่หนึ่งเห็นไหมเนี่ยแจ็คพอตแตกเห็นไหมนะครับผมบอกได้เลยครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแปะหมายเลขลุ้น number 1ถึง100สักครู่เดี๋ยวครับผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้น number 1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับผมขออนุญาตนะทำการหยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับนะเพื่อความรวดเร็วนะครับในการจะส่งวัตถุมงคลนะครับนะเมื่อสักครู่นี้มีคนติดต่อเข้ามาหลังไมค์เยอะมากๆนะปิดเพิ่มไปอีก 5-6 ลุ้นนะครับตอนนี้เหลือเท่าไหร่ยังไม่รู้นะรับยอดไว้ก่อนเดี๋ยวส่งเสร็จถึงจะรู้นะครับว่าเหลือถึง20หรือเปล่านะใครอยากได้กี่ลุ้นแจ้งเข้ามาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายการที่ผมแกะได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่ะนะครับมาดู อ่ะนี่เป็นรายการลุ้นนะครับดูรายการลุ้นก่อนแล้วกันนะครับนี่ รายการลุ้นนี่มาดูองค์นี้ก่อนครับ รายการที่42ครับนี่นะฮะ42ครับ เนื้อเหลืองครับเนื้อเหลืองนะฮะ นี่มาดูก่อนองค์นี้นะครับ รายการที่42ครับโอ้องค์นี้สวยมากเลยลูกค้าดู องค์นี้คือตะกรุดทองคำนะฮะ เนื้อว่านอุไร นะว่านทองอุไรอ๋อตะกรุด 3K นะฮะโรยเพชรหน้าทั่งครับเงินนาคแล้วก็ทองครับ ดูงานซะก่อนครับ เลข57ครับ หลังยันสมปรารถนาดูครับ เลข57ต่อโคสลาจีวรเกษาเน้นๆเลย ดูครับดูครับ ผลงานพรีเมียมฮะเลข57ดูครับ ความสวยนี่ไม่เป็นสองรองใครครับเนี่ย ดูครับ ดูครับอกสวยๆครับ นี่ โอ้โหสวยมากเลยองค์นี้ ตะกรุดสามกษัตริย์เสียด้วยครับ อ่ะองค์นี้ท่านไหนรับเอาไป400บาทครับ ตะกรุดสามกษัตริย์ครับเอาไป400บาทอ่ะงามๆนะแบ่งไปครับงามๆองค์นี้ เอาไปที่400บาทนะครับ แบ่งไปครับมาไม่พูดเยอะนะไม่พูดนานนะของดีนะฮะ เอาไปครับแบ่งไปนะครับ แบ่งทุกท่านไปครับ ขออนุญาตเก็บปุ๊บนะครับอ่ะองค์ถัดไปครับองค์นี้โอ้โห องค์ที่ rare item อีกแล้วฮะ รายการที่1ครับ ตะกรุดทองคำ1ดอกครับนี่ ต่อโค้ดรวยนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆัง เลข35นะ ได้ทั้งสมเด็จวัดระฆังได้ทั้งสมเด็จวัดเกศชโยนะต่อโค้ดหลวงปู่คีบนะครับ โอ้โหเป็นไม้ขนุนด้วยนะ คือช่วยหนุนนะครับหนุนนำนะครับนี่นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เป็นไม้ขนุนเสียด้วยนะฮะ นี่ดูบินเขา นี่ครับอ๋อไม้พยุงฮะนี่กระดูกช้างประกบไม้พยุงครับฝังตะกรุดทองคำ1ดอกครับไม้พยุงครับช่วยพยุงนะช่วยค้ำช่วยจุนนะหนุนนำนะ การเงินการงานหน้าที่การงานนะ ไม่มีใครเอานี่ผมจะเอาไปเลี่ยมห้อยเลยนะองค์นี้นะ rare item สุดเลยครับนะไม่ต้องเลี่ยมหลายองค์เลยนะองค์เดียวนี่ครอบจักรวาลเลยองค์นี้นะครับดู นะ ดูฮะองค์นี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ 1,000 บาทครับท่านไหนรับปิดมาขออนุญาตเปิดที่ 1,000 บาทเพราะว่ารายการที่1นะองค์เนี้ยนะรายการที่1เลยองค์นี้เห็นไหมนี่ คือ rare item ตัวท็อปเลยนะว่าอย่างนั้นขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ 1,000 บาทครับท่านไหนรับปิดมารายการนี้ โอเคครับ ขออนุญาตเก็บครับ ไม่รับไม่เป็นไรครับองค์นี้เดี๋ยวเอาไป เลี่ยมขึ้นคอเลยฮะนี่องค์นี้ นะครับอ่ะโอเคนะครับองค์ถัดไปนะที่ผมแกะได้นี่เป็นองค์นี้เลยนะครับ องค์นี้เลยนะครับ เนื้อ ว่านยาจินดามณีครับโอ้ยเปิดได้แต่องค์งามๆลูกค้า ว่านยาจินดามณีครับนี่ โอ้ยลูกค้าดูงานซะก่อนงานโรยพลอยดูฮะ สวยไหมถามใจเธอดู ดูอกนะ พิมพ์เกียรติชโยอกที่สวยครับอกร่องสวยๆนะครับ เลข105ครับ ดูงานก่อนดูงานก่อนนะครับสวยมากเลย โอ้โหดูฮะ ความสวยนี่ ระดับประเทศเลยนะไม่เป็นสองรองใครเลยฮะ ทำออกมาได้สวยมากครับงานปานีตนะครับดูนะครับ อ่ะองค์นี้เอาไป400บาทท่านไหนรับปิดมาขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่400บาทท่านไหนรับปิดมาครับองค์นี้เอาราคาแบ่งปันไปอีกแล้วครับ400ครับ400นะครับแจ้งมาเลยครับท่านไหนจะรับ องค์ไหนอย่างไรแจ้งเข้ามาอ่ะองค์ถัดไปครับนี่เป็นสมเด็จหล่อครับรายการที่1ครับนะสมเด็จหล่อครับสมเด็จวัดระฆังหล่อหลังแบบตอกพิเศษเลข47ครับนี่สมเด็จหล่อ นี่นะครับสมเด็จหล่อครับสมเด็จหล่อ นะครับ นี่สวยมากเลย ตอกพิเศษหลังแบบองค์นี้เอาไป700บาทท่านไหนรับปิดมาเอาไป700บาทครับท่านไหนรับปิดมาครับรายการนี้นะครับสมเด็จหล่อครับ ขอ700ครับอ่ะปิดไป นะครับรายการถัดไปครับ องค์โอ้โห องค์นี้นะเกศชโยองค์นี้สวยมากเลยฮะลูกค้าดู นี่กำไรเงินคู่ครับ ตะกรุดทอง3ดอกครับ masterpiece ครับองค์นี้ เดี๋ยวเอามาให้ดูครับให้ดูองค์จริงว่าสวยขนาดไหนดู โอ้ผมจะเอาไปเลี่ยมเลยเนี่ย ผมจะเอาไปเลี่ยมเลยเนี่ยถ้ามีใครเอาเนี่ยนะครับนะสวยมากครับดู เลข24ครับต่อโคตรยกลังครับ เนี่ยดูครับอันนี้รอยแป้งเจิมเปล่านะ สวยมากนะดู โอ้โหดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ดูใกล้ เนี่ยเห็นนะโคตรสวยครับนะลูกค้าดู นะ โอ้โหองค์นี้เอาไป700บาทครับท่านไหนรับปิดมาขอ700บาทท่านไหนรับปิดมาองค์นี้อ่ะ เอาแบ่งไปครับเอาไป700ครับองค์นี้สวยๆครับอ่ะขออนุญาตปิดไป ครับงามๆครับงามๆองค์นี้ องค์ถัดไปครับ องค์นี้โอ้โห องค์นี้ก็อย่างสวยเลย นะครับดูครับ นี่นะฮะ แล้วองค์นี้เป็นหลังยัน5ด้วยนะฮะ ต่อโค้ดยกหลังครับเลข29ให้ เลข29ครับดู สวยไหมดูครับดูครับดูครับ ดูงานก่อนฮะดูงานก่อนฮะนี่นี่นะ สวยมากเลยฮะเนี่ย ตะกรุดสามกษัตริย์ด้วยครับองค์นี้นะเอาราคาแบ่งปันไปครับองค์นี้เอาไปที่ อ่ะ สวยๆนะ อ่ะองค์นี้ให้500 บาทครับองค์นี้ให้500 บาทอ่ะ เอาไป500 บาทสำหรับองค์นี้นะครับ นะเอาไป500 บาทครับรายการที่2อ่ะปิดไปนะครับองค์นี้ สวยๆงามๆตูมตามการันตีครับอ่ะ นี่เกียรติชโยมาอีกแล้วครับ องค์สีฟ้างามๆครับหน้ากากเงินด้วยครับองค์นี้ นี่ หน้ากากเงินตะกรุดเงินหัวนโม อุ้ยแล้วเลข66ด้วยฮะ66สวยๆเลยนะเดี๋ยวสักครู่นะทุกคนตัวครับนี่เนี่ย นะครับสวยๆนะครับเห็นไหม สวยจัดสวยจัดเลย หน้ากากเงินด้วยนะครับนี่ตะกรุดเงินด้วยองค์นี้สวยนะองค์นี้เอาไป500 บาทถ้าในรับปิดมาหน้ากากเงินด้วย เอาไป500 บาทครับอ่ะปิดมา องค์นี้แบ่งไปนะฮะงามๆเอาไป500 บาทนะครับ แบ่งท่านไปนะครับทีนี้มาดูรายการแจกทานนะรายการตอกแจกตอกแจกมี2องค์ครับเนื้อขาวงามๆนะแจกทานนะผงพุทธคุณที่สวยอุ้ยสวยมากเลย ท่านดูฮะ ท่านดูงานซะก่อนนะ ดูงานก่อนนะ ดูงานครับ ตอกแจกเลข236ครับ หลังยัน5นูนๆคมๆครับ เลข236ครับตอกแจกครับอ่ะ สมเด็จแจกทานครับองค์นี้เอาไป300 บาทครับปิดมา300 บาทครับสมเด็จแจกทานครับอ่ะปิดไปครับ อ่ะอีกหนึ่งองค์ครับ สมเด็จแจกทานเช่นกันครับ องค์นี้เลย นี่เลยครับ แจกทานเช่นกันครับเลข245ครับโอ้โหถ้า345นี่สุดเลยนะเนี่ย นะ245ครับนี่ หลังยันตอกแจกสวยๆครับหลังยัน5นะโมพุทธายะ ดูครับ ดูความสวยครับไร้ที่ติเลยฮะดูครับ อ้าวเอาไป300 บาทเหมือนกันครับ องค์นี้ครับสมเด็จแจกทานครับเลข245เอาไปที่300 บาทอ่ะปิดไปครับ300 บาทอ่ะปิดไปนะขออนุญาตเก็บนะครับ อ่ะโอเคนะครับทีนี้นะครับรายการลุ้นละ350 บาท3ลุ้น 1,000 บาทท่านไหนอยากรู้ว่าเหลือเบอร์ไหนอย่างไรเหลือเท่าไหร่นะติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาก็ได้ หรือจะ add ไลน์นะไลน์เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งเป็น ไลน์ใหม่นะฮะไลน์ใหม่นะ เดี๋ยวผมพิมพ์ ID ไลน์ให้ นี่ไลน์ใหม่ของผมนะครับ นี่นะลูกค้า ไลน์ใหม่นะครับไลน์ใหม่นะให้ดูซูมให้ดู นี่คือ ID ไลน์ใหม่ครับไลน์เก่ามันเข้าไม่ได้ลูกค้านะ ตัว T ตัว U นะฮะตัว M นะก็อ่านว่าตูมตามนะฮะ ตัว T ตัว U ตัว M ตัว T ตัว A ตัว M แล้วก็เลข168อันนี้คือ ID ไลน์ใหม่ครับนะไลน์เก่านะมันเข้าไม่ได้นะมันเพื่อนเต็มลบเท่าไหร่ก็ยังเต็มอยู่นะฮะ เนี่ยเอาไลน์ใหม่นี่เลยลูกค้า ID ไลน์ใหม่นะครับ ตามนี้เลยนะที่อยู่หน้าจอนี่นะฮะนะแอดไลน์มาเลยนะสำหรับใครที่เป็นเพื่อนอยู่ที่ไลน์เก่าอยู่แล้ว สามารถ ทักแชทได้ปกติแต่ถ้าใครที่ เป็นลูกค้าใหม่ต้องแอดไลน์ใหม่นะฮะนี่ต้องแอดมาที่ไลน์นี้เลยนะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ